ลมเขาชมและเจริญไม่ สุดแท้แต่ดวงคำสั้นใช่จะตกลงขาดเพลงนี้เก่าๆหลายปีได้
ม่วนครับม่วนครับ ลำมันครับตอนนี้พบกับ
เอากาฬสินธุ์นะกาฬสินธุ์นะ
ใช่ไหม
เดิมกาฬสินธุ์
ซิงเกิลที่2ของอาจารย์เซียงเพียวครับเร็วๆนี้แน่นอน
ครับผลงานเพลงที่สองครับแมน
ฝากช่วยฝากเสียฝากดันนะครับเด้อครับ
ครับกินแกงงานตะนองเล่นนี่ครับ
ครับ สไตล์ นะครับสไตล์มาล่ำเนาะคือเรา
ลูกทุ่งครับ
ลูกทุ่งมาล่ำเนาะเนาะ ลูกทุ่งเต็มๆบ่ลูกทุ่งเต็มๆ
ครับ นั่งรับลมหนาวซื้อเพลงซื้อเพลงเพลงลมหนาวเมื่อเสาร์จากเลยเพลงเข้าเลยนี่ เอาเกินนะนะลองสวนเลยอาจารย์เกินการเสียงเลย
ตึกโป๊ะที่ไหนมือกอง
ตึกโป๊ะตึกโป๊ะอาจารย์ลองสวน
ได้บ่คิดนี่
ก็ขี้ไม้ไทยนะ
โอ้ย